ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมเนาะ
สวัสดี
เอาสายๆของวันที่ 1 ธันวาครับผม
วันที่ 1 มาแล้วเดือนธันวา
พ.ศ. 2565ครับ
แม่ค่ะ
เนาะ เอามือนี้มาแจกข่าวด่วนเด้อพี่น้องเด้อ
แจ้งข่าวด่วนถามหาหลาย
มาโค้งสุดท้ายจริงๆครับ
ถามมาถามกันเขามาหลายแต่ว่าทางช่องยังบ่ได้ได้ก็เลยบ่ทันได้ตอบ
ครับผม
เพิ่นบ่ทันได้ให้มาเด้อพี่น้อง FC เด้อ นะคะถามหายังละมาหาเฮง
แนวโชค แนวหมานแล้วแนวทางเนาะ
FC ก็รอ ค่ะ
แนวทางเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ มักกระจัดขัดกระพัน
ค่ะ
เนาะ
เพราะว่า
ตัวเลขครับผม
ค่ะ
งวดประจำวันที่1เนาะ ก็
อาจจะถูกใจหรือว่าอาจจะบ่ถูกใจ
ถือก็ถือก็ไม่รู้
ค่ะ
เนาะแต่ว่าทางช่องให้เป็นแนวทาง
เพราะ เพิ่งได้มา
เพิ่งได้มากครับผมเนาะ บ่รู้ว่าสิย่านดังหรือว่าจังไดก็ไม่รู้
เพราะว่าเพิ่นก็ย้านFC คันมันบ่ถือเพิ่นก็บ่อยากกันนั่นนะ
เพิ่นก็บ่อยาก
เห็นถามมาหลายเลขลับเจ๊ใหญ่แม่นเพิ่นอยากให้อยู่แต่ว่างวดที่แล้วมันหลุด
เปิดเผยนะ มันหลุดครับถือว่าหลุดเลย
ก็เลยสิมาช้าแน่พี่น้อง
แต่ก่อนหน้านั้นก็คือเข้ามาตลอด เนาะแต่งวดนี้
ค่ะ
ฟังไปสักก่อน
แม่นค่ะ
แต่ว่าก็อย่าฟังโดนเนาะพี่น้องเนาะอาจสิมีโชคมีหมันเนาะพี่น้องเด้อ
หรือว่าผู้ใดอยาก จะตามเลยก็ได้เด้อเพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้วแต่มันหลุดไปงวดเมื่อกี้นี่
ครับผมงวดที่แล้วถือว่าหลุดเนาะ
ถือว่าหลุดบ่มี
ส่วน ก่อนหน้านั้นก็เข้าตรงๆเลย
ค่ะ
เนาะพี่น้องเด้อ
สำหรับเลขลับเจ๊ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับผม
กดติดตาม
ทางช่องทีมงานเนาะพี่น้องเนาะมหาเฮงเนาะ
ค่ะ ค่ะ สาวเจี๊ยบพาเฮงค่ะ
ครับผม
บ่าวอีสานพาเฮง
บ่าวอีสานพาเฮง
ค่ะ
มาเฮงพามวลมาเฮงมวลซืนล่ะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตามสเต็ปเนาะพี่น้องเนาะ
แมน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 
อันนี้โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายแล้ว
มือจักหน่อยอีกเมื่อกี้อีกชั่วโมงก็จะออกแล้วพี่น้องเด้อ
เพราะว่าเพิ่นก็เพิ่งให้มาคือกัน
แต่ว่าก่อนอื่น แอดมินกับฝันอยู่ดอก
มาเฮงฝันแน่บ่
ครับผมฝันจะต้องว่าแต่ว่ากับบ่กล้าบอกเพื่อน แต่ก็อันขั้นผู้ใดมักตัวเลขก็จัดนำก็ได้ เนาะส่วนตัว
ส่วนตัวมาเฮงถ้าฝันก็ฝันบ่หลายตัวดอก
สำหรับตัวเลข ครับผม
นะคะ
ก็ ต้องว่าพุ่นล่ะพี่น้อง
ต่องวด
ฝันว่าเพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้
เพิ่นนี่เป็นไผมาหาเฮง
เนาะ กับผู้ขายลอตเตอรี่
โอ้ <laughs> อย่าบอกได้ว่าอ้ายสมควรไปไสบ่อ้ายสมควรข่อย
เนาะ เพิ่น ฝันเกี่ยวเพิ่น
โอ้แม่นอ้ายสมควรบ่ล่ะ
ว่าเพิ่นเอาเจ้าเอามาให้หยัง ลอตเตอรี่ตัวนี้เจ้าขายบ่หมดบ่เจ้าจะมาให้แต่ข่อยแค่นะ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิจังไดดอกเพิ่นเอา01มาให้ เนาะ01ครับผมเอามาให้ครับเนาะก็คือตองวด มีแต่ตัวเดียวอ้อยต้อย แล้วพี่น้องเด้ออันนี้ความฝันของแอดมินส่วนตัว มาโค้งสุดท้ายกลับมาฝันเกี่ยวกับเลข17
อืม
เพิ่นชูมือให้
อืม
เนาะไปงานศพ เนาะพี่น้องไปงานศพเพิ่น
อืม
เนาะแต่ว่า คนในงานน่ะเพิ่น ก็สิถามหาลอกๆแรกๆเนาะพี่น้องเนาะสืบแสวงหาตามสัญชาตญาณนักข่าวตัวเลข
ค่ะ
เนาะไปงานศพก็เลยกับซ้อๆแท้ๆไป เพิ่นก็เลยกระซิบมาว่า17ว่าซั่น
อืม มาอย่างละหางเหรอ
แต่ซั่นนั่นครับไม่มีหยังหลายนะส่วนตัวนะ
ส่วนตัว
ส่วนตัวของแอดมินเด้อพี่น้องเด้อ
01กับ17พี่น้อง
ก็017แค่นั้นครับ
เออ
ตัดเอา
สามตัวก็017นะคะ
แค่นั้นส่วนตัวนะครับเด้อคันผู้ใดมักก็
อันนี้ของ มหาเฮง
มักนำตัวนี้ก็ จัดให้เนาะ
จ้ะ
แต่ว่า
เอาปากกาเอาสีแดงน้ำมาสิ
เลขลับเจ๊ใหญ่ครับ
ค่ะ
เนาะ เลขลับเจ๊ใหญ่ฟังไปนำกันได้อพี่น้องเด้อแอดมินก็สิเว้าจักหน่อย
จ้ะ
เนาะพอให้ได้ ลงคลิป เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตัวเลขมีบ่กี่หาง
ค่ะ
เนาะก็ ตัวแรกครับผม
ตัวแรก
ให้มา19
19พี่น้อง
ครับผม
มักว่าพี่น้อง
ส่วนมากตรงๆได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
19ครับ
ค่ะ
เนาะเดี๋ยวแอดมินเบิ่งกัน เอามาให้เนาะ
ค่ะ19นะคะเลขลับเจ๊ใหญ่19
19 เนาะครับเนาะตัวที่2 79
79พี่น้อง FC
ผมไม่รู้ว่าแบบใดมาแบบใดก็ไม่รู้ก็คือเพิ่นเอาให้จังซี่
แม่น
19 79
ค่ะ
แล้วก็83 83บ้านเลขที่ที่นั่งบอกอยู่นี่นะพี่น้อง
83 83 นะพี่น้องเด้อ
ออกหลายสองงวดซ้อนนะเนาะ
ค่ะ
83กะ เนาะ แล้วก็34ครับ
1 ธันวา 65 34
ผู้ใดมักตัวใดก็จัดได้ผู้ใดบ่มักก็ฟังเบิ่งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ฟังเบิ่ง
เพราะว่ามันสิ
พิจารณาเบิ่งครับเป็นแนวทาง
รุ่นไปนำกันแล้วมื้อแรกนี่
ครับผม
นะคะ
ฮอดใจแล้วฮอด34
ฮอด34
34แล้วก็50
50ค่ะพี่น้อง
ส่วนมากก็มีแต่เลข เนาะเลขกระแสอยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะตัวใดก็ได้
อืม
ถ้าเพิ่นก็ให้มาจังซี่ก็จักสิว่าจั่งใด
แต่ว่าก็แตก มีว่าเมื่อกี้หลุด
แต่ว่าก็มีออกคือกัน
แม่น ถ้าออกก็ออกตรงเห็นว่า 70ดังๆก็ได้ก็ออกอีหลี
ครับผม
นะคะ
แล้วก็17ครับนี่ละโต
อื ม
เกี่ยวกับความฝันแอดมินที่นี่ก็ได้17นี่ก็ได้เนาะพี่น้อง
ค่ะ
เรามีทบทวนนะพี่น้องเด้อ มีหนึ่ง
เพิ่นสิให้มาประมาณนี้6หาง
หาหางหกหางบางงวดก็
เออบัก
หา
ค่ะ แต่ว่าจะมีชุดเลข3ตัวให้อยู่
ครับผม
บางรอบก็อาจจะถึงกับ3ชุดอยู่แล้วเนาะมาให้เนาะบางรอบก็ชุดเดียวบางรอบก็2ชุด
ครับ อ่า
แต่ว่าพิเศษด้วยกันหวดนี่พี่น้องพิจารณาเมืองเอา
อ่า
นะคะ
พิจารณาเบิ่งเอา
เลข3ตัวก็มาแล้วเหมือนกันได้มาแล้ว
สามตัวก็มี
3ตัวนี่เคยแตกทั้งบนทั้งล่างเด้อ
เคยมีมาแล้ว
แอด แมนแอดจะย้ำซะก่อน นะคะแต่ว่างวดนี้ก็พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเนาะมหาเฮงเนาะ
ครับผม
สำหรับเลขลับเจใหญ่
เนาะ
เพราะว่า FC ก็รอได้เลข3ตัวเพิ่นมหาเฮง
ก็รอกับพิจารณาเบิ่งเอาล่ะพี่น้องเนาะก็
ค่ะ
บ่รู้ว่าสิมักบ่มักเนาะ
ค่ะ
สามตัวครับผม
3ตัว
015ครับ
ปาดพี่น้อง FC 015ด้วยแอดจะใช้ปากกาแดงเขียนนะคะ3ตัว0
อ่า
1หรือว่าผู้ใดจะตัดอยู่ในนี้ก็ได้เด้อมันเคยแตกทั้งบนทั้งล่าง นะคะ
ครับผม
สำหรับอัน3ตัวนี่หรือว่าผู้ใดอยากมักในชุดก็บ่หลายหางดอกพี่น้องเพิ่นก็ให้มาจังสี่แหละ นะ แต่ว่าแม่นบ่มีเพิ่นบ่ได้เด่นให้แม่นบ่มหาเฮงหมดนี่
กับบ่มีเด่นคือเก่าครับผมก็ตามนี้
ตามสไตล์เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดมาจังสี่
บ่ได้บอกระบุว่าเป็นบนเป็นล่าง
แม่น
ก็คือมักก็คือ
มักกะจัด
จัดเนาะ
ค่ะ
คือว่าสั่นแหละพี่น้องแล้วก็
เพราะว่าทางช่องก็เพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่
ครับผม
ก็เลยฟ้าวเฮ็ดคลิปให้ FC เพราะว่าเพิ่นถามมาหลายแต่ว่าทางช่องก็บ่ได้แนวทางมาเนาะก็จักจะลงให้จังใด
ครับผม
ก็ได้มาแล้วก็เลยฟ้าวลงให้สิพี่น้อง FC
เพราะว่า งวดว่าหัน หลุดอยู่พี่น้องเนาะถือว่าหลุด
แม่น เพิ่นก็เลยโอ้สิมันจะ
ย่าน FC
ญาติผู้ติดตาม
บ่นั่นเนาะแต่ว่าก็ให้มากก็
เพิ่นก็แบ่งมาคือเก่า
อย่าว่ากันถือผิดอย่าว่ากัน
ค่ะ ค่ะ
ให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น
ก็นี่ล่ะครับผมเนาะครับผู้ใดมักตัวใดก็
ค่ะ ค่ะ
จะกลับก็กลับแต่ว่าส่วนมากก็บ่ค่อยกลับ เนาะ
แม่นคือจัง70 06จังซี่ก็ออกตรงเลยพี่น้อง
ก็ถือว่า
FC
หลายตัว เนาะ เพิ่นให้มากก็06ก็แตกตรงๆ
แม่น
70ก็แตกตรงๆวันนี้ตัวใดสิแตกพี่น้อง
ค่ะ
ถ้าผู้ใดมักศูนย์ยังอยู่กับมีเท่านั้นล่ะตามที่เห็น
แต่ว่าศูนย์ของมหาเฮงนี่เอามาร่วมกันเป็น017ของเพิ่น015พี่น้อง ผิดกันแต่เลขท้ายเด้อ
พิจารณาเบิ่งเอา
แต่ว่าเลข75ก็งวดนี้ก็ดังอยู่เด้มหาเฮงแต่ว่าไม่มีในนี้
75ก็ดังแต่ว่าไม่มี
บ่มีเด้อพี่น้อง FC แอดเว้าสู่ฟังซื่อๆเพื่อแม่นตัวฮอตตัวกีดก็ได้ผู้ใดมักตัวใดก็จัดไปแหละ
บ่มี
นะคะแต่ว่าของเพิ่นเป็น017 มหาเฮง
ครับผม
ของ เจ๊ใหญ่เพิ่นเป็น015 ค่ะ
ครับผม
นะคะของเจ๊ใหญ่เป็น015 มันสิต่างกันตรงหลักหน่วย
ครับผม
แต่เวลาออกมันก็บ่ได้เป็นหลักหน่วยเด้ล่ะ
ครับผมก็บ่ได้เลือก
ค่ะ
หลักบ่ได้เลือกตำแหน่งคือกัน
<laughs> ไม่ได้เลือกตำแหน่ง
คันออกก็คือออกตรงเลย
จ้ะถ้าออกก็มาตรง
ครับผม
นะคะ
จังใดก็ฝากพิจารณาเบิ่ง
เลข 3ตัวเพิ่นให้มาแค่ ชุดเดียว
ครับผม
งวดที่แล้วเพิ่นให้มา สักชุดเท่าไหร่
ชุดเดียวคือกันครับ
เออ นะคะ
เนาะ
กะพิจารณาเอาไว้เป็นแนวทางพี่น้อง19 79
ครับ
83 34 50 17
ครับ ครับผม
แล้วก็3ตัวเพิ่นให้มา015
อืม
แต่แอดขอย้ำก่อนว่าเลข3ตัวได้เลข3ตัวมันออกได้ดี
เคยออกมาแล้ว
แม่น
เออ
<laughs> กะจักสิว่าได้เนาะเพราะว่าเขาติดตามมานะ
คือ83กับ63งวดนั้นเนาะ
มันก็ออกด้วยกันนั่น
83 63เห็นบ่พี่น้อง
ค่ะ
เข้าทั้งบนทั้งล่าง 863เนาะงวดนั้นก็ได้
เนี่ย อ่ะท้ายคลิปแล้วได้แอดจะชูตัวเลขให้ได้พี่น้อง FC เด้อ
ครับผมเนาะต้องเบิ่งตัวเลขไว้กัน
นะคะ ค่ะ
ขอให้มีโชคมีหมานำกันทุกผู้ทุกคนครับสำหรับงวดวันที่ 1ครับผม
1 ธันวาคม 65
ผู้ใดติดตามทางช่องกะ มักตัวใดจัดตัวนั้น
ค่ะ
ครับผมทางช่องให้เป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ค่ะ
สดๆวันมาทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไอคลิปแอดจะมาสรุปให้อันนี้มาด่วนๆนะคะแอด อันนี้มาด่วนๆของแอดมินเจี๊ยบเด้อค่ะเด้อส่วนตัวนะคะ ส่วนตัว ส่วนตัวของแอดมินเจี๊ยบเพิ่มเติมเข้ามาเด้อผู้ใดมัก นำแอดมินเจี๊ยบอันนี้ก็คือเลขลับเจ๊ใหญ่มาแล้วนะคะนี่ส่วนตัวมหาเฮงนะผู้ใดก็ตรงกันพี่น้อง นะอ้าวพิจารณาไว้เพื่อเป็นแนวทางแคปภาพแคปภาพค่ะ นะคะขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังไปด้วยกันวันนี้วันที่1 ธันวาคม 2565ผู้ใดมักชอบนำแอดมินเจี๊ยบฟังนี่เด้อพี่น้องเด้อ นะมีที่มาอยู่พี่น้อง FC นะไปจองไว้ตั้ง หลายเดือนแล้วเพิ่งมาวันนี้นะคะมาวันที่1 ธันวา เอาผู้ใดมักนำแอดมินกระจัดผู้ใดตามเลขเจ๊ใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะคะนี่ชุดเลขเจ๊ใหญ่แต่ฝั่งนี้ส่วนตัวมหาเฮงฝัน ก็ตรงกันอยู่นะคะ เฮงเฮงรวยรวยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ